เซบาสเตียน สามีดิวอริสรา ทุ่มเพื่อน้องไซลาสสร้างห้องไว้ให้เรียนเล่นโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวดิวอริสรา และสามีเซบาสเตียนลี ที่ตั้งแต่มีลูกชายน้องไซลาสเข้ามาเติมเต็มความสุขในชีวิตคู่ คุณแม่ก็ยิ่งทั้งรักทั้งหลงลูกชายขึ้นทุกวัน ออกมาอวดภาพความน่ารักของน้องไซลาสและพัฒนาการของลูกชาย ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมบ้านนี้ยังขยันเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศมากๆ แถมความหล่อน่ารักของลูกชายก็ทำเอาพี่ป้าน้าอาในวงการ ต่างหลงรักเต้าไซลาสกันเพียบ ล่าสุด เซบาสเตียนได้โพสต์ภาพลง IG Story เตรียมสร้างห้องไว้ให้ลูกชายได้เล่นและเรียนโดยเฉพาะ พร้อมเขียนข้อความว่า Into the next area baby boy study and playground บอกเลยว่าห้องนี้กว้างขวางมากๆ เสร็จเมื่อไหร่ต้องหรูหราอลังการสุดๆไปเลยค่ะ ทุ่มเต็มที่เพื่อลูกชาย ไม่รวยจริงทำไม่ได้ค่ะ